ของมันบักเกลแต่ประเดี๋ยวเนี้ยผมพอแล้วเครื่องคุณฮ้อนขนาด เขาบัดใจผมคือผมห้องมันมาเลยอะกับนานที่ห้องมาเลยอะ
เอามาอู้กันเลย
เออ
ถ้าแน่จริงนะ
เออ
มานั่งอู้กันนี้
เออ มันอู้ยาก
ผมจะถามมันเป็นอย่างไร
เออถูกอ่ะ
ผมผิดอะไรอย่างกับคุณ
เออถูก
แล้วคุณมาว่าผมแหละ
เออ
จะเอาผมไปสวนปรุงไปสวนปรุง
ถูก
คุณมีสิทธิ์อะไรอย่างในชีวิตผม
แม่น
ถ้าผมเป็นผีบ้าผีบิด
ถูก
ป้อหลวงตามบ้านนี้
อ้าวเนี่ย
เมื่อเราผมไปแล้ว
อ่าอ้าวแล้วในเมื่อคุณแบบได้เป็นผีบ้าแล้วทรงผมคุณยังบ่เหมือนเจ้าบ้านเอา
อันนี้เพื่อนผมตัดถือ แล้วมันเป็น สุแม่เตอร์เนอร์ มันนักหัวป้อหลวงกะ
เออถูก
ผมตัดทรงไหนก็แล้วแต่ผมกะ
เออ แม่นถูก
มันชีวิตผม
เออถูกกะแม่น แล้วบัดใจละเอ็กละอ่อนเขาจะเฮียนตัวลุงชัยกะเขาจะฮิต
โอ้อันนั้น
ตัวลุงชัยเขาจะตัดตัวลุงชัยเอา
เอ้า
อืมนี่ใหญ่น่ะ
อันนี้ แล้วแต่ละอ่อนกะ
อ้าวก็ในเมื่อลุงชัยเป็นตัวอย่างที่บดีฮื้อสังคม ละอ่อนเขาก็ต้องแห่ตัดเอา
เอา ไปบอกตำรวจ ว่าผมตัดทรงผมนี้ละอ่อน นักเรียน
อ่ะ
มาตัดเหียน แล้วมันผิดกฎหมายที่ไหนพ่อหลวง
ถูกอ่ะแม่น
พ่อหลวง
แม่น
มันผิดกฎหมายที่ไหน
มัน
ผมตัดทรงผมนี้
ขอฟัง
ละอ่อนมันเหียน
ขอฟังพ่อหลวงกำเนอะลุงชัย
เอออู้มา
ลุงชัยจะไปฮ้อนล้ำเหลือ
โอ้ผมเริ่มฮ้อนละ
เพราะว่าเขี้ยวลุงชัยก็ถึงบะหมี่แล้วจะไปฮ้อนอย่า
เออ จ้างผมเถอะ
อย่า
มันเกี้ยวผมมันมาเจ๊เกี้ยวพ่อหลวง
บาเดียวนี้พอลายแล้วลุงชัยนี่สติสตังบะน่าจะสมประกอบ
เออ
ผมจะทำเรื่องส่งตัวไปสวนพุง
เออ
เอา
มาเมื่อเร็วนี้ก็ได้
เอา
ห้าบุจะกลัว
เอา ไปตาเพิ่นเถอะ
คิดว่าหาเป็นบ้ากะ
ไปตาไปตาเพิ่นไปตาเพิ่นมันมาดีมันมาดีไปตาเพิ่นค่อยๆอู้กันค่อยๆอู้กัน
อู้ ไอ้ยังก็ว่าหาเป็นบ้า
ไปว่ากันไปว่าไปว่ากัน
หาเป็นบ้า ฟังคำไอ้ต้อมกะ
ถูก
ฟังคำไอ้ต้อมอูดกะ
แม่นถูก ไปเสียงดังนะมันอายเพิ่นนะเดี๋ยวนี้เป็นไปเดี๋ยวเพิ่นจะว่าเฮานะ
เออ
แล้วงับสติอารมณ์ค่อยๆอู้ค่อยๆจ๋า ลุงชัยไปได้บัดเดี๋ยวนี้ลุงชัยเครื่องฮ้อนขนาด ค่อยๆอู้กับเปิ้นกับเปิ้นก็เป็นผู้รักผู้ใหญ่นะลุงชัยเข้าใจก็เออค่อยๆอู้เปิ้น
เออ หู
เนี่ย
แล้วมัน
บัดใจเปิ้นอู้มาเนี่ย
มันหมาใจ
นะ
แล้วก็หลวงอะชีวิตของผมน่ะ
ผมหูว่าชีวิตของคุณแต่
เออ
ในเมื่อคุณทำตัวอย่างฮื้อบดีกับสังคมผมก็ต้องตักเตือนเป็นธรรมดาเอา
ก็ตักเตือนก็ตักเตือนกา
ถูกอ่ะถูกอ่ะเปิ้นถูกมันอูถูกนะเปิ้นอูถูกนะ
อันนี้ผมมาเถียง
เปิ้นอูถูกนะ
แต่คนอื่น
แล้วดู ลุงชัยไปดูเลยคือฟังผมก่อนลุงชัยไปดูในเขตท้องที่อำเภอสระปี
อืม
มันบ่มีใครตัดทรงนี้เลยมีก้าลุงชัยคนเดียวอ้าว
เอา
เอา
แล้วมันมาเกี่ยวอะไรอย่างผมตัดทรงอะไรอย่างก็แล้วแต่ผมกะ
เออแม่นถูกต้อง
ก็หลวงแค่ตัดอย่างทรงผมกะ
โอ้ผมบัดใจผีบ้าเนอะผมจะมาตัดทรงนี้ได้อย่างไรอ้าว
เอามันแล้วแต่ชีวิตผมอ่ะ
เออถูกแม่นถูกลุงชัยอู้ถูกอ่ะอันนี้
มันชีวิตผม
ตอนชีวิตผมมันมาเกี่ยว
ผมจะตัดทรงแห่อย่างก็ได้
ถูกอ่ะ
ผมจะโกนหัวก็ได้
แม่นถูก
แล้วพ่อหลวงมาเกี่ยวอย่าง
แล้วแล้วพ่อหลวงขอถามกำสุดว่าทรงนี้มันเป็นทรงอะไรอย่างขอให้ลุงชัยตอบได้ก็คือจบกันเลยอ้าว
เอ้า
ทรงอะไรอย่างตั้งมาล่ะ
ทรงกวนตีนอู้กำสุด
ไม่ใช่ใหญ่อันนี้น่าจะเป็นทรงจักากะอ่ะเปิ้นนะ
แล้วแต่
ผมจะเปลี่ยนชื่อฮื้อจากทรงกวนตีนเป็นทรงจักา
เออได้
เดี๋ยวรอ
ครับผม
เปิ้นเปิ้นตั้งเหอะแล้วก็เรื่องต้องจบกันนะ
ครับ
จบก็
จบเนอะ
เออจบเนอะโอเค
พ่อหลวง สวัสดีครับ
สวัสดีตึงป้อหลวงตึงกำนันเนอะ
อืม